สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาเล่น Miss Fortune ในตำแหน่ง ADC นะคะ นานๆทีก็มาปล่อยจอยกับตำแหน่งอื่นบ้างเนาะ <laughs> อยู่กับ mid lane อยู่กับ support มาก็เปลี่ยนเลนเล่นบ้างเนาะ แบบวันนี้ก็รู้สึกว่าอยากเล่น Miss Fortune แต่เริ่มเลย เลง เอสเรียวก่อน เลง เอสเรียวก่อน ขีดนะนะโดนอีกไหนจอบ อยู่ๆก็ขึ้นเลยสิคะ ทุกอย่างคือเกิดขึ้นเร็วมาก ได้นะเด้งกระสุนไปนะลูก เจ็บๆยั่วๆไปแล้วหนึ่ง โอเค แล้วก็ฟาร์มก่อน เราได้เปรียบแล้วแหละ ต้นเกมขนาดนี้ เดี๋ยวเราทำ combo จึ้งๆ จริงๆแล้วอะมันทำได้ รอบสองไหม นี่ โอเค ไม่เป็นไร ไม่ต้องฝืนก็ได้ ฉันว่าฉันกับเทรสคือทำ combo ความสวยกันได้อยู่นะคะ แต่รอเวล5ก่อน โอ้ เริ่มเลยเหรอเธอไม่บอกฉันว่า ว้าว ว้าว โอเค เพราะฉันโดนเอสเรียลมายิงฟรี แล้วคือความโบบาคือเทสวางตะเกียบแล้วฉันแฟดหนี โอ้ my god รอดให้ได้นะคะ เทสเธอพยายามเข้า เธอทำได้ เธอรอดมาให้ได้ อีเคนี่ก็บาดเลือดแค้นซะเหลือเกินนะคะ ป่าเราโดนแล้วนะ ไปช่วยป่าหน่อย มา โอ้ย เรายังไม่เวล5ก็เตรียมตัวคิดไปเลยสิคะ จบ ได้ไหมนะ ถ้าเกี่ยวโดนก็ได้นะ อุ้ยสกินนี่มาก ประมาทไม่ได้เลยนะนะ เฮ้ย ฉันว่าฉันจะตีออนไม่เข้านะนี่ในอนาคตอะ แต่ถ้าจะเอาก็คือเล็งเอสเรียวก่อนก็ดี อ่ะ ขีด ได้ตัวนี้ก็เอาตัวนี้ น่าจะต้องขึ้นเจาะเกาะไว้อะ ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันจะต้องขึ้นเจาะเกาะ แต่ว่าดูก่อนว่าจะเอาตัดเลือดดีไหม ถ้าเอสเรียวมันออกดูดเลือดได้ก็น่าจะออกตัดเลือดแหละ เจาะเกาะแบบตัดเลือด โอเค เธอถอยก่อนก็ได้นะเทส เธอเลือดหน่อยแล้ว เดี๋ยวฉันเอาคลิปกล้องนี้ก็น่าจะกลับมาแล้ว ว้าย เดี๋ยวนะ โอ้ยฉันไม่รอดแล้วว่า โอ้ เธอได้เอสเรียวแรกก็ยังดี นั่นคือจองเวรจองกรรมกันไม่เลิกนะคะ เล่นละครบาดเลือดแค้นอะไรเหรอคะ เล่นด้วยค่ะโปรยกระสุนราชดา เว้ยน่าเสียดายนะ จริงๆ ฉันอยากได้เคนกว่านี้อะ คือได้ support มันไม่ค่อยคุ้ม กระสุนเด้งไปเลยหนึ่ง อู้ เข้าสุด ได้นะนะ ถ้าเอาเอสเดียวได้มันเสียอันนั้นไปแล้ว เอาเอสเดียวยิงเอสเดียว อุ้ย ดึงเฉี่ยวมากแม่ เริ่มเลยสิคะ มานาไม่พอ ulti แล้วตอนเนี้ย กลับก่อนก็ได้มีของละ นางเคนมาแล้วมันจะไม่ให้เรากลับนะจ๊ะ นี่ย้ำเลนล่างดีนักหรออ๋อชิบหาย อ๋อดีนะอุ๊ยดีนะที่ป้อมยิงมันทีนึงช่วยไม่งั้นฉันก็ เก็บมันไม่ตายนะนะฉันสามารถโบยกระสุนพระราชทานใส่มังกรได้นะแต่ก็ไม่รู้ว่าป่าจะมาทันไหม เริ่ม ได้ป่ามัน เก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บให้หมด อย่าเอสเดียวเดี๋ยวฉันจะดันคลิปขึ้นให้ ฉันจะดันคลิปขึ้นให้แกไม่รอดแน่นางเอสเลียว นางเอสเลียวแกไม่รอดแน่นี่นะจบ ก็ได้ first turret ไปเลยสิคันหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเคลียร์คลิปกล้องนี้แล้วจะกลับบ้านละได้ collector ละ โอ้ อุ๊ยได้นะอ๋อย ฉันใส่ ulti แป๊กมากขายขำมากเมื่อกี้ ไม่น่ารีบเลย โอเคไม่เล็งออนไม่ได้ออนมันอึดเกินต้องเล็งตัวอื่นนี่ นี่อ๋ออุ๊ย นี่ collector ทำงานค่ะก็ triple kill ไปเลยสิคันหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวเด้อคืออะไร มาฉีดเลเซอร์ปุ๊บได้เลย ฉันกำลังไปนะคะทุกคนยิงสนั่นยิงสนั่นยิงสนั่นจบ double kill ไปเลยค่ะความสวย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือโอ้ย skin นี้มากระวังเอสเรียวมันดักนะนะ มีเอสเรียวอยู่ โอ้ยเอสเรียวกับออดโอ้มาหมดมาหมดเลยเนี่ย โอ้ยไม่ได้มีตัวทองค่ะออกมาเพื่อหล่อนเลยค่ะ นี่ เป็นไงล่ะโดน shot feel ไปเลยค่ะหนึ่ง มีตัวทองแล้วจะเอ้ยมีตัวลงมามีตัวลงมา นี่ โอเค ฉันว่าเราไปเอามังกรก็ได้นะไป เอามังกรดีกว่า แต่ฉันจะออก Edge of Night ด้วยเอาให้แบบเคนมันล้วงฉันไม่ได้เลยนะคะ ออกมากันตุยสถานเดียวรับรองนะเคน ไม่มีทางที่จะมาจกกีฉันได้ Smash Ash ฝันไปเหอะ เอ้ย เดินช้ามาก ฉันว่าจริงๆฉันอยากได้อันนั้นแต่ว่าไม่น่าได้ละน่าจะเก็บเคลียร์คลิปกองนี้แล้วก็กลับก่อน โอเคกลับไปออกของก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะมันอยู่ โอ้ยเดี๋ยวว่าเกวนอยู่บนนะได้นะนี่ ได้หนึ่งตัวก่อนก็เลิศนะ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมัน อย่าค่ะมี Edge of Night ค่ะ เออเอาดีเอาดีเองเล็งเอสเรียวเล็งเอสเรียวยิงยิงยิงเอาดีโอเค เฮ้ยแต่ว่าเกวนอยู่บนวะเพื่อนไหวไหมฉันว่าเพื่อนน่าจะไหวอยู่นะ ถ้าเพื่อนไหวฉันจะไม่ไปนะ น่าจะไหวแหละเดี๋ยวฉันดันกลางเลยกว่าคลิปเข้าแล้ว โอเคเราต้องเชื่อใจทีมนะคะรีเวนคือไหวอยู่ จะ ทันป้อมในไหมไม่น่าทันนะ ถอยก่อนดีกว่า เยอะมากเพื่อน ไหวไหมเนี่ย เล็งตัวนี้ก่อนก็ได้ นี่อุ้ยโอเคโอเค โอเคได้หนึ่ง มา3ตัว ยังไงสาดกระสุนพระราชทานไปเลยครับปั๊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 บโอ๊ยไม่ตาย ต้องตาย ต้องตาย triple kill triple kill หอยหา triple kill นี่นะ โอเค โอ้ย อยากได้ quad kill จังเลยอะแต่จะดูฝืนเกินกำลังกว่าเหตุนะคะ ตอนนี้ ไม่เป็นไรแค่นี้ล่ะ โอ้ยฉันว่าฉันเอาไก่ก่อนก็ได้นะเนี่ย ตีไก่ ตีไก่ หิวก้า เอ้ย เดี๋ยวนะ ชิบหายแล้ว ชิบหายละ Oh my gosh ช่วยฉันรอดไปเนี่ย โอ้ยมันสิงฉันอีก ฉันไม่รอดแล้วเอเชียก็มาอีก ฝากแก้แค้นด้วยละกันนะคะ ลาก่อน ไม่ได้ละอีเคนถึงตัวฉันแล้วฉันตายเลยอะออก Guardian Angel แม่งเลยนะคะ มี2ชีวิต ฉันจะไม่ยอมเป็นเหยื่อคุณอีกต่อไป เอาเด้คือตอนนี้มีทั้ง Guardian มีทั้ง Edge of Night มีทั้งตัวทอง จะมารวงฉันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะคะ เพราะฉันจะไม่ยอมเป็นเหยื่อแกอีกต่อไป จริงๆอ่ะควรจะเอามามังกรนะเพื่อนอ่ะ แต่อยู่นู่นหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย ถ้าอยู่นู่นหมดก็ให้เพื่อนล่อก็ได้นะ แล้วเราก็เอามังกร อุ๊ย ตายแล้ว ชิบหาย ดิมีการเดียนไม่กลัวตายอ่ะ มาดิ มึงก็ยังมีชีวิตอยู่เหอะ โอ้ไม่คิดว่ามันดักอยู่ตรงนี้ ฉันคิดว่ามันอยู่นู่นกัน5ตัว ไม่ได้แบบส่อง minimap ด้วยนะ คิดเมื่อกี้มองด้วยแค่แบบตาเปล่าๆเฉยไม่ได้แบบไปส่องดู โห เมื่อกี้ก็แอบพลาดอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรอะ พลาดจังหวะเดียวมันไม่ได้แปลว่าแพ้ ตามนี้ค่ะ รับบทนาตาชาอยู่นี่ปะ จะไปไหนอีเด็กดอกจบ เจอคุณแม่ยิงสนั่นไปเลยค่ะ ได้ไหมฉันกำลังไปนะ ฉันกำลังไป โปรยฝุ่นพระราชทานสักหน่อยไหมลูก นี่ คอลเลกเตอร์ทำงานละหนึ่ง ฉันว่าได้อยู่ป้อมกลาง น่าจะได้ โอเค เราเอาป้อมกลางดีกว่า ตอนนี้มันตาย5แต่จบไม่ได้หรอก แต่ว่าได้ป้อมกลางอยู่ ยิงกระสุนแม่งเลย อันติไปเลย ให้เขารู้ว่าเราอยากจบบ้านอย่างจริงใจนะคะ จบ กลับบ้านละ ชิ้นสุดท้ายออกเป็นอันนี้ละกัน เจาะเกาะ แต่ว่าติดสโลว์ด้วยนะ เพราะว่า ตานูนฝั่งนู้นมันก็ดูดเลือดฉ่ำๆ มันก็มีแค่เกวียนอะ แต่ว่า ตัวเพื่อนเราก็ออกตัดเลือดกันแล้วนะคะ ฉันว่าฉันไม่คงไม่จำเป็นต้องออกตัดเลือดหรอก แต่ว่าต้องออกเจาะเกาะมาไว้ยิงออนหน่อย ดักรอ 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 วิออนไม่ได้นะ อย่าเปิดออนนะ เอาตัวอื่นดีกว่า เอาเช่นตัวเนี้ย เช่นตัวเนี้ยเอาเลย ตายหนึ่ง ตายสองไปเลยค่ะ เตรียมตัวโปรยกระสุนพระราชทานแล้วหนึ่งช้ำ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 แล้วหนึ่งเอสเลียว เอสเลียว เราไม่เคยมีความแค้นกันนะคะ เราไม่เคยมีความแค้นกันเลยนะคะ โอ้ยฉันว่าเสียเวลาว่ะเอา object ดีกว่า เพื่อนปะเอา object เอา Baron เอา Elder คือได้หมด แต่ว่าป่าเราอยู่ตรงใกล้ Elder ก็เอา Elder ก็ได้ปะ ฉันกำลังไปช่วย มา เอสเรียวมันมีแค่ skill ulti อะแต่ว่ามันคง ไม่รู้หรอกมั้งคงไม่มีหวานแถวนี้หรอกมั้งนะโอเคหายห่วงแล้วมัน ulti มาแล้ว เธอก็คงสมัยไม่พลาดหรอกฉันเชื่อใจในเธอนะ โอเคเตรียมตัวมั่นค่ะ ฉันว่าเตรียมตัวจบบ้านเลย เดี๋ยวรอดักตอนนี้ของฉันฟูแล้วเนี่ยเพื่อนโดนแล้วจ้า และแกคือเหยื่อรายต่อไป นะคะ เอาดีเอาดีโอ๊ยชิบหาย ฉันกะเวลา timing ผิดว่ะคิดว่าหมอกมันจะหมดแต่มันยังไม่หมด แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ใส่มาเลยเรามี Elder เรามั่นได้เรามี Elder เรามั่นได้ ด้านบ้านจบเลยฝั่งนู้นตายสี่เหลือแค่เอสเรียตัวเดียว ไม่ไปกลัวมันค่ะ ไม่ไปกลัวเรามี Elder อุ๊ยฉันกระสุนฉันยังอันนี้อยากสาดกระสุนใส่หน้านางเอสเรียว่า อย่าเพิ่งจบได้ไหม โอเคมันอยู่สลึกเลยว่ะมันกลัวเฮ้ยอีกนิดเดียวอีก11วิอย่าเพิ่งตีปะ โอ้ยเวลานี้ละตีจ้างโอเคอะจบจบก็จบจบ คือแบบอยากแบบใส่หนึ่ง combo กับนางเอสเรียว่ะแต่ไม่เป็นไรเพื่อนจะจบก็จบกันนะถือว่าไม่ประมาทด้วยแหละ ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิป Miss Fortune AD เนาะก็เปลี่ยนจอยบ้างมาเล่นตำแหน่งอื่นบ้างนะคะบางทีฉันก็ มีความรู้สึกเบื่อเล่นกลางเล่น support บ่อยนะคะก็เปลี่ยนตำแหน่งอื่นเป็นจอยบ้างเนาะถ้าชอบใจคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย